ไป สุ่มกาชา50เหรียญ ขอทองสักใบได้ไหมสักใบได้ไหมขอทองสักใบได้ไหม ใบไหนก็ได้ใบไหนก็ได้ แต่ถ้าเป็นไม่ได้ขอเป็นสายเจาะ ทำคลิปไกด์กิจดิจิมอนทีเดี๋ยวทำแยกให้ทีแล้วกันนะครับ โอเค10เหรียญไป 2 3 4 5 6 7 8 9นี่อะไรอ่ะ ลุนทองเฮ้ยกดผิด เฮ้ย ไอ้เอ็มเพนกูขอพีเพนไม่ได้เหรอ ขอพีเพนไม่ได้เหรอมันต้องออกเป็นเอ็มเพนน่ะ ขอฟ้าหน่อย 3 4 5 6 7 8 9ไป ตึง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  ไปเลยนะครับ เผาโอดินได้วันละเท่าไหร่เห็นมีคนบอกว่าออกได้วันละ20เหรียญนะเห็นว่างั้นนะครับ ไปรวดเดียวเลยไหม รวดเดียวเลยแล้วกันนะ ทอง ไม่น่าเลยไม่น่าพูดเลยว่ามัน ออกง่าย มา 3 4 5 6 7 8 9 ทองอีกแล้ว นี่ก็ทอง การ์ดสีทองจงออกมา ไหนการ์ดฟ้า ไปรวดเดียวเลยเวน โอ้โห ไหนการ์ดทองขอการ์ดหน่อย ขอแองเจมอนเดย์ แองเจมอนเดย์แองเจลมอนไนท์แล้วก็4ใบนี้ วอเกมอนไนท์ วอแล้วก็เมทัลการูรูมอนไนท์ ปอกันไต่3ทีพอแล้วไปเลยรวดเดียวเลย
Stop it. Get some help.
10 เหรียญสุดท้ายครับ เฮ้ยลืมกลางวงไฟ มาเลยการ์ดทองของข้าเฮ้ย มา6ลูกสุดท้าย เฮ้ยการฟ้าไปไหนหมด เฮ้ย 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 10 ใบรอบนี้เปิดรวดเดียว ไป เฮ้ย การ์ดทองขอหน่อยวอร์เกมอนการ์ดไนท์ แองเจมอนการ์ดเดย์วอร์เกมอนไนท์เมทัลการูลูมอนไนท์แองเจมอนเดย์ แองเจลวูมอนไนท์ ก็คืออยากได้ Knight หมดเลยยกเว้นแองเจมอนใบเดียวที่อยากได้เดย์นะครับ แล้วการ์ดฟ้าอยู่ไหนอะโอกาสออกการ์ดฟ้าคือ 2% พี่อย่าเฮ้ยได้ไหมผมแสบหู <laughs> แล้วการ์ดไปไหนอะ ลองพูดเพราะๆแบบขอแฟร์แมว ขอการ์ดทองหน่อยครับ ขอการ์ดทองหน่อยนะครับ ขอสัก2ใบนะครับผมการ์ดฟ้าด้วยก็ดีนะ ปึ๊บใบที่1เอ้ย ไอ้เหี้ยทุกคนดูดิมันออกแต่เวทอะคือมันออกมาเป็นการ์ดกายภาพผมก็ได้ใช้แล้วอะ ขอการ์ดฟ้าหน่อยทองก็ได้ โอ้ อ่ะเปิดตู้ข้างซ้ายมั้ง มา การ์ดทองสายกายภาพ ไป ถีบตู้ทีดิ ไม่มาที ผมว่าแปลกๆแล้วทุกคน เราใช้นี่ทีนึง เราใช้ท่าแอนิเมชันก่อนทุกคนมา เราใช้ หมัดแห่งความศักดิ์สิทธิ์ Heaven Knuckle เฮ้ย ปัก แล้วก็กด ปื๊บ มาแน่ ทอง เฮ้ยไม่มีเลยทุกคน แม้แต่การ์ดฟ้าก็ไม่มี เราลองวิ่งเข้าตู้ไปกดดีกว่า วิ่งมาแบบเหมือนไม่อยากได้ เหมือนไม่อยากได้ ไม่อยากได้เลย ไม่อยากได้หรอก ไม่อยากได้หรอก อ่ะ แวะสักหน่อยละกันนะ กดไปหนึ่งที <laughs> ท้ออ่ะทุกคน ท้ออ่ะ ผมท้อ ผมท้อ หรือชุดนี้มันไม่ดี อ่ะถ้าเป็นชุดนี้เหมือนเดิมก็ได้อ่ะ ถ่ายรูปทีนึงแล้วกันอ่ะ โอ้โห อีทุกคนดู ดูมันออก โอ้โห มันออกแบบเหลืองอลามเลย10 เมตร อ่ะลองทีละเหรียญมั่ง Not bad <laughs> ทองล้วนเลยเมื่อกี้ มันจะไม่ให้การ์ดทองผมสักใบเลยเหรอ โอ้โห เฮ้ย มึงจะหมุนทำไม และที่ให้มาก็คือ เฮ้ยกายภาพ ได้อยู่กายภาพก็ถือว่าได้ใช้ไม่แล้วมึงจะหมุนทำไมให้เหมือนการ์ดทอง นึกว่าได้การ์ดทอง กูนึกว่าการ์ดทองไอ้เหี้ยหมุนมาเป็นฟ้า มึงจะหมุนทำไม กูโดนเกลียน มึงหมุนมานึกว่าทองไอ้อีเวนเอ้ย ทองมา ทองลูกพ่อ ชีวิตต้องมีพรุ่งนี้เสมอ แล้วเพื่อนผมเปิดเท่าผมอะได้การ์ดทองไป3ใบอะ ผมว่าเราเปิดทีละใบดีกว่ามั้งทีละไข่ดูได้ลุ้นกว่าเวลามันหมุนมาก็ได้ลุ้นทีนึง ขอใบเดียวก็ดีใจแล้วตอนนี้ หมุนมาดิหมุนมาดิฟรึบ โอ้โห เฮ้ยมันไม่หมุนมาแล้วอะทุกคน เฮ้ย คือ มันไม่หมุนมาเป็นทองอ่ะทุกคนแล้วมันออกเป็นคีแดมผมไม่ได้ใช้เนี่ย ฟ้าก็ได้หมุนมาก่อนหมุนมาก่อนให้ได้ลุ้นก่อน หมุนมา หมุนออกมาก่อนเร็ว เฮ้ย ไม่แล้วประเด็นคือมันออกแต่เวททุกคนดูดิ ต้อง21เหรียญสุดท้ายต้องมาทองแล้วนะ หมุนมาหมุนมาเร็วหมุนมามาลิหมุนมา เฮ้ย คือใบนี้ดีทุกคนเอาจริงๆปะ ใบนี้ได้ใช้ ใบนี้ได้ใช้15 เปอร์เนี่ยของดีแล้วได้ haste ด้วยผมขาดค่า haste อันนี้การ์ดดีทุกคน ไปผมว่ามันจะออกทองแล้วแหละมันใกล้แล้วอีก15 ครั้งครับทุกคน แต่ถ้าออกมาต้องขอใบที่มันตรงสายหน่อยนะ มีใครมีไหมมีใครมีเพชรฟ้ามีใครมีเพชรแดง2 ล้านไหมดึงให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมจ้างดึงเร็วใครมีเพชรแดง2 ล้านไหมดึงการ์ดฟ้าให้ผมหน่อย แต่มันต้องเป็นยอดใหญ่อะคือต้องตัวเดียวมี2 ล้านเลยอะ หมุนมาหมุนมาอีก13 รอบเนี่ยหมุนมาหมุนมาอีกใบหนึ่งเร็วฮิคารุก็ได้ฮิคาริก็ได้นะเอาเมื่อกี้ไอใบเมื่อกี้ขออีกใบหนึ่ง หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนมานิดนึงหมุนมานิดนึงหมุนมานิดนึง หมุนออกมา หมุนออกมา10 เหรียญสุดท้ายทุกคนหมุนออกมา หมุนออกมาเร็วการ์ดทอง หมุนหมุน หูมันไม่หมุนเลยทุกคนอีก7เหรียญ จงหมุน หมุนเร็วหมุนเร็วหมุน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  ไอ้เชี่ยหมุนหน่อยเร็ว หมุนหน่อยหมุนหน่อยหมุนหน่อย ตอนจังหวะแบบตอนจังหวะไอ้ลูกกระบอลมันกระดิกอ่ะคือผมลุ้นให้มันออกหมุนแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมา หมุน อุ้ยกระดึกกระดึก เมื่อกี้เกมมันกระตุกผมนึกว่ามันจะได้ของ3เหรียญสุดท้ายทุกคนการ์ดทองมาเร็ว2เหรียญ เหรียญสุดท้าย